โอเคครับผมสวัสดีครับ just kyle นะครับมา
ทุกคนคือคู่ต่อสู้ของ
เฮ้ยเฮียเกิดเฮียเขาเฮียเลย โอ้โห
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้โหโกรธโคตรเฮียแล้วกูหันเมาส์ไม่ไปมันต้องหันเมาส์ก่อนแย่จัดเลยมาวันนี้มาถอดของเล่น deathmatch solo กันครับแบบว่าใช้แค่
โอเค
Violet
เสียงปืนละ
85 Style ครับ
เฮ้ย
เล่นแค่ปืนเอ้ย
เฮ้ยชุดใครอะน่ารักมากเลย ชุดใครอะ
โอ้หัวใจ
มาเจอไหม
โอ้
เอ้า โหไป
ยังไม่ไป เฮ้ย
เปล่า
เฮ้ยโอ๊ตไม่ดีน้อง โอ้โหอย่างไก่
อะไรนะพี่ดาว
ตุงโอ๊ต
เฮ้ยโอ๊ตมันอยู่ไกลเมื่อกี้
เฮ้ย อ๋อโอ๊ต
เฮ้ยหลอยกันไม่โดน
ไม่
<laughs> หลอยกันไม่โดน
มี
โดน โดนเลย
โดนเลยโดนตอก <laughs> เกิดหลังอ่ะ
ตูด เต็มตูดเต็มตูด เฮ้ย
เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เสียงไกล
จุ๊บ
ก็ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยคอมเมนต์มาเยอะ
เออ ไอเสียงใครอยู่ข้างหน้าวิกกี้สวัสดีครับ
โอ้โหแล้วข้างหลังก็ล็อกอยู่
เอาโอ๊ต
มันเป็นดากอนอฟเนาะมันแบบว่าสโคป ใครวางเป้าคมกว่าก็คมครับแบบ เฮ้ยเอาเรื่องจัดเลย
ปีเลยนะโอ๊ต
เอาเรื่อง
เจอยังไงให้ดูคนดัง
อย่าเกิดข้างหลังมา แย่จัดเลยเกิดข้างหลังเนี่ย
โอ้โห ไม่โดนนะครับเลย
โอ๊ต ตูดพี่100แล้ว100ยังตูดนะโอ้ย ตูดพี่
<laughs>
สองที
อ๋อ
เย้
โอ้โหช็อต
เกือบแล้ว เฮ้ยมันเป็นดวงกันอยู่ตรงไหนวะ มันจะเกิดข้างหลังพอวิ่งหาเนี่ย
ไหนวะ โอ้โห
เฮ้ย
เสียวเกิดข้างหลังแค่นั้นแหละ <laughs> แบบเกิดทับหัว
ไม่โดน
ไหวชิวพี่ไหวชิว
เจอกัน
อะไรนะ แจกัน
เจอปืนแล้วพี่
เฮ้ย
แจกัน
เจอกัน โหใครมันอยู่ใกล้ๆวะ
เชื่อ ผมว่าแล้วเขาลงหลุม
ว่า โอ้
มีคนลงหลุมแล้วก็หายไปจาก เฮ้ย
โอ้โหยิงคน
โอ้ยได้ช็อตได้ช็อต
โหพี่เคผมแกว่า เดี๋ยวส่งพี่โอ๊ตมาแก้
ส่งโอ๊ตไปแก้แค้นอย่างนั้นนะ
พูดว่า โคตรแย่
เฮ้ยมุมไม่ดีมุมไม่ดี
แย่มากพี่ส่งมาโคตรแย่เลยเมื่อกี้
ใครเกิดข้างหลังกู โอ้โหอย่างแย่เลย สะบัดข้อมือหลุดจอเลยเว้ย
โดนตาไป
อย่าเกิดข้างหลังนะ <laughs>
ไม่พี่เขาอยู่นี่กันหมด
โอ้โหหมวกตาผมเลย
พี่อยู่คนเดียว ตากูโอ๊ต
ได้ครับ ได้ครับ จะเกิดอะไร
เอากูก่อนนะ
โอ้
อ้าว
โอ๊ต เอากูก่อน โอ๊ตทำพี่ก่อน
ไม่ใช่แนวกู
พี่ก็ทำโอ๊ต
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าเข้าพร้อมกัน
พี่กันไม่ใช่แนวใครทั้งนั้นแหละ ของเท่ากันหมด
เออโดดใส่เลยโดดใส่เลย
ข้างหลัง
โอ้โหไปตายออกไปตาย
โอ้โห
ชิวพี่ชิวพี่
ไม่ดีน้องไม่ดี
เล่นพีเอ้ยเล่นพี่
เออ
ไม่ดีน้อง กันหลบได้
ขนมยังไงพ้นแล้ว
เฮ้ย
อะไรวะ
ตอกไม่โดน
แย่เลย พูดคำนี้เนี่ยแย่เลย เฮ้ย
ยิงไม่โดนตอกไม่โดนแล้วโอ้เอ้ย
เอ้า
โอ้โห
แย่เลย
วิ่งผ่านกันไปได้ไง
ชึก reloading cover
ชึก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  อย่าจำนะแกกูอย่านะ อย่านะ
เสีย
<laughs> อุ้ยไม่โดนโอ้ย นิดเดียว โอ๊ตไม่ได้ยินพี่หรอกพี่กั้นหายใจอยู่
อะไรพี่ประตูไข
กันหายใจเหรอ
เอาตาย ไป ไม่ดีไม่ดี เอ้าไม่โดน
เกือบนะเกือบมีท่ออาหารแล้ว
เฮ้ยโอ้โดนหลบโอ้โห
โคตรแย่
ไปหลบดิจิตอล
อีบอส
เฮ้ย
หลังก็มา
เอ้า ตกใจเสียงข้างหลัง
เขาตก เกลือ
ตกใจเสียงมีดอ่ะ
เฮ้ย
ไปกัน
เล่นน้ำไหมครับพี่กัน
นานดิ
ไอ้เหี้ยเกิดข้างหน้ากัน ยิงหน่อยดิ
เอื้อ
เออ
สวยพี่สวยแล้วเราก็มายิงกันต่อมา เอา
ไม่เกิดข้างหลังกู
กันเลย ไอ้ เกิดข้างหลัง
มึงจะอะไรเกิดข้างหลังกู โอ้โห
แล้วไปอีกดอกเอา
ทำไมตอกกันอย่างนี้
ไอโอ๊ตโคตรแย่เมื่อกี้ถ้าโอ๊ตไม่ยิงเดี๋ยวยิง
โอ้ยไม่โดน
ใครอะ
ไหนว่าอยู่ไหนกัน
เฮ้ยใครเจอ
<laughs>
ได้ยินเสียงมีด
ที่ชักมีดให้มันแบบได้ยินเสียง
อะไรพี่ทำอะไร
ไม่ดีน้องไม่ดี
ไม่ดี
ไม่โดนด้วยเหรอ
พี่แบบมึงพูดอย่างนี้กูรู้เลยใช่ไหม
ใช่ โอ้ย สวยกันสวย
ไอโอ๊ต พี่กันผมมาต่อกับพี่ อ้าว ผมมาต่ออีกทีพี่
พี่ก็อีกทีหนึ่ง
ดับเบิลต่อ
ทำงานกันเป็นบุฟเฟ่
โอ้ย
<laughs>
พี่ ผม จะรอด
อย่าพูดงี้
รอไม่ได้
โอ้โหยิงติดอมตะ เฮ้ย โอ้ยเกือบตาย
โอ้ย อะไรพี่กับพี่เออ วิ่งผ่านหน้าไปแบบ
เกิดกันยังไง เอ้าโหกัน <laughs> กูเกิดข้างๆพอดี
เออ เหมือน กัน ก็เหมือนกันแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ตอบไม่โดน ตอบไม่โดน เหมือนพี่แอนเอวอะเมื่อกี้เหมือนแอนเอวอะ คือ
พี่แบบแอนเอลเมื่อกี้ปวด
จะยิงปุ๊บ เอว
เออ
เอวเคล็ดแหละ
เอว ใช่
เอาทำไมกันเฟีย
เออ
ตกใจหมดน้องโอ้ยโอ๊ตเพิ่งมาจากไหนวะเนี่ย
อ้าวพี่มาจากไหนกัน
<laughs> เกิดแบบเกิดข้อที่อะ
นี่พ้นจากไอ้รัฐอิสระยังมาเจอไอ้ด่านนี้ก่อน
ด่านนี้ก็เกิดหลังใส่กันอยู่นะ
ตุย
พ้นจากรัฐอิสระยังมาเจออย่างนี้ก่อนเนี่ยโคตรแย่
อยู่นู้นหมดเลยโซนนู้นหมดเลย
อะไรพี่อะไร
โอ้ยดูมันเกิด กำลังจะหลุดมุมแล้วแม่งเกิดข้างหน้าเลย
ผม รู้แล้ว ผมรู้แล้วว่าพี่กำลังจะต่อ
<laughs>
เฮ้ย
พี่ให้เวลาโอ๊ต
ผมเมื่อกี้ยังเห็นพี่เคนเลย
<laughs>
จุ๊บจุ๊บ ทำไมเราเปิดล็อกดูแล้ว
เฮ้ยยิงไม่โดน
โดนพี่โดน ไม่
เฮ้ย
โอ้โหพี่สวัสดี
<laughs> เสียล่อ เป็นแผนพี่กับสกายเองสกายมันอยากตอกหลัง
อืม ใช่หลังพี่ไงล่ะครับพี่ เออ
บนหัว
โอ๊ตตามไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยแล้วมันเกิด
พี่ยิงพี่เขาได้หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทันละ
พี่ได้ยินเสียงหายใจ
โอ้โห ไอยเสียงไอ เออ เห็นเงาเห็นเงาเห็นเงาแล้ว
โอ้ไปไหนวะ โอ้อย่างไว
ทำไม เห็นเงาแล้วเห็นเงาแล้ว โอ้ไปพี่ลุมลุมมาก่อน ลุมมาก่อน ลุมมาก่อน
<laughs>
โอ้
ก็รู้มันได้แล้วไง
อ๋อลุมมัน
<laughs>
ยังไม่จะเปลี่ยนแบบ แล้วสี โอ้
เฮ้ยลุมมันลุมมันลุมมัน
ผ่อนแล้วนะคะฝันดีครับ
เสียหา
สวัสดีครับ
ไม่โดน
โอ้โหแล้วดูเกิดแบบเอาคืนกันเห็น
นี่ไง ว้า พี่อยู่ในห้องทำไมออกมา เอาที่อยู่ใน
ไม่ใช่พี่น้อง
ไอพี่รีสอร์ททำอะไรอ่ะ
กันไม่ออกแล้ว
ทำไมพี่
กันไม่ออก โอเคผมคืนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ